เรื่องเล่าเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะฮะท่านผู้ชมที่ถามเข้ามาเรื่อง AIS Bookstore ที่จะโหวตจะโหลดหนังสือ Steve Jobs ลง iPad
ค่ะ
โหลดได้ตั้งแต่วันนี้แล้วนะฮะคือตั้งแต่ เที่ยงคืนที่ผ่านมาแล้ว
อยากโหลดลงได้เลยล่ะ
โหลดได้เลยนะฮะคุณไอ้ก้าก็จะโหลดเหรอ
ชอบผมรออยู่ครับเล่มนี้
อ่ะ โกเต๋
ครับ
หนาวไหม
หนาว
ที่นี่นะ
ที่เกาหลีพี่
ที่เกาหลีหนาวขนาดไหน
ก็หิมะตกครับ
โอ้หนาวเลย
ชีวิตนี้เป็นยังไงกินหิมะอร่อยไหม
อร่อย
กินจริงป่ะ
จริง
ทำไมอ่ะ
อยากก็อยากลองชิมดูทำไมอ่ะชีวิตหนึ่งจะมีใครกินหิมะแบบหนู
ก็ไม่มีใครในโลกนี้ทำหรอก
ก็หนูนี่ไง
มีอะไรมาฝากเกาหลี
ไปหาทงอีมา
ภารกิจที่พี่สั่ง
หนูได้เจอทงอีตัวจริง
ฮันโยจูเลยนะ
ใช่
อ้าวมา
แป๊บหนึ่งอยู่ใน iPad ยังไม่ได้โหลดอ่ะ
นั่นแหละก็ไปเลยอ้าว
4 3 2วันนี้พวกเรานะครับจะพาพี่สรยุทธ์นะครับ ไปพบกับธงอีตัวจริงนะครับผมเชิญเลยครับผมไอ้น้องเปิดดูดิ
โอ้โห ไงพี่ใหญ่
ธงอีธงอี
ใช่หรือเปล่าล่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างครับตัวจริงเสียงจริงสวัสดีครับ
โอ้โหเห็นหลังก็หลอน
สาม
โอ้โห ตัวกลาง ตัวกลางแรงมาก
อีนี่อีธงมากกว่านะอีธงอีนะ
อีธง หรืออีธงเป็นต่อค่ะ
ยังไงคะเคิร์
ว่าไงครับ
ก็อากาศหนาวมาก แล้วก็อยากจะบอกว่าให้ก็ตัวให้ตัวจริงตัวจริง
แล้วไงบ้างครับ
เป็นยังไงล่ะคะหนาวจะแย่อยู่แล้วค่ะแต่ก็ทนค่ะ
เดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนความรู้สึกตอนนี้ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้างมือสำหรับชุดนี้มือของดิฉันไม่เป็นมือแล้วค่ะคุณแกะออกดูสิคะมือแข็งมากไม่แข็งค่ะ
เลย
มือหงิกแล้วครับฉันไม่ได้หงิกคุณนะคะอ๋อเหรอครับมันแข็งมาก
ก็ติดตามมาได้นะครับกับปนยะภาค2
ถูกครับ
ที่เกาหลีแล้วมาถ่ายถึงนี่นะเราไม่มีเซตฉากกันที่เมืองไทยนะ
ถูกต้องครับ
หนาวมาก
แล้วคุณจะรู้ว่าพวกเราดังมากที่นี่แฟนคลับเต็มเลย
จริงเหรอครับ
จริง
อย่าลืมติดตามชมนะครับพี่สรยุทธ์
ไหนตัวไหนทองอีไอ้แม่คนไหนทองอี
ก็แล้วแต่เลือกดูสิจะเอาตัวไหนล่ะสามตัว 3 ตัว 10
ฮะ
3 ตัว 10
ไม่มีปัญญาไปเจอเขาใช่ไหม
สวยขนาดนี้ เป็นไงบ้างครับพี่ธงอีฉันไม่ใช่ธงอีค่ะแล้วเป็นอะไรครับ
เดี๋ยวมันมีโอ้ยเยอะแยะมากมายเดี๋ยวหนูมาฝากอาทิตย์ละคลิปดีกว่าหนูถ่ายคลิปมาให้
คือประมาณว่าก็นี่เป็นพวกพระมเหสีอะไรอย่างงี้
ประมาณนั้นคือหนูได้แต่งงานนะเนี่ยนี่แต้ม3จุดแดงๆน่ะ
นี่ชุดนี่เป็นมเหสีเลยนะ
ของเขาเลย
ผมอย่างเงี้ยต้องทำผมอย่างเงี้ยถ้าดูธงอี
หนักมาก
ฮะ
เชื่อหนูไหมว่า หัวเนี่ยตั้งไว้ประมาณ30วิปวดหัวตึ๊บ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 ถ่ายพอคาดต้องยกออกอะพี่หนักมัน2 กับ 3 โลอะพี่
โอ้ ที่พูดไม่ออกนี่คือหนักหัว
หนักหัวด้วยหนาวด้วย
อ๋อที่บอกว่าหนักหัวใครเนี่ยอย่างนี้แหละ
เนี่ย หนักหัวหนูนี่แหละ นะฮะ นี่ดูคลิปนี้หิมะ
กระแดะไหม
เฮ้ยหิมะ น่ารัก หิมะ เห็นไหมหิมะตก ว้าว หิมะ เราได้เห็นหิมะสดๆแล้วก็ข้างหลังนี่เป็นกองถ่ายของเรา นะคะตกหนักจริงๆชอบ happy น่ารัก ข้างหลังเนี่ยสวยมากเลยบ้าน พอก่อน เดี๋ยวกล้องมันจับ
หิมะตกนี่
คนถ่ายหิมะตก ไอ้คนถ่ายก็ไปครั้งแรกเหมือนกัน
หิมะ
หิมะ เฮ้ยหิมะ
อากาศอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะสำหรับการเข้าวิวาห์ใช่ไหม
แน่นอนครับผมคู่รักอากาศหนาวๆอย่างนี้ต้องหาคนมากอด ที่สำคัญนะครับผมขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสาวของหนูด้วย
คือ
นะครับเจ้าสาวเนี่ยเป็นเพื่อนสาวแต่เจ้าบ่าวเนี่ยเป็นรุ่นพี่ฮะคุณหนิงปณิตานะครับก็ได้เข้าพิธีจะเรียกว่า หนูว่าแต่งงานนั่นแหละ
ก็แต่งงานแล้วสิเรียกว่าอะไร
พิธีแต่งงานเลยนะแล้วก็มีที่สำคัญดูประตูเงินประตูทอง เขี้ยวมากเขี้ยวลากดิน บรรดาประตูเงินประตูทองเขี้ยวลากดินทุกแนงทุกนาง แล้วดูสิ ซองหนึ่งเนี่ยนี่เขาเนี่ยเป็นทายาทธรรมวัฒนะถูกไหมพี่แต่ซองหนึ่งเนี่ยเขาก็จัดหนักอยู่แล้วล่ะ แต่ซองหนึ่งไม่เปิด พี่เมย์แต่งเมื่อไหร่ถามหน่อย
ฮะ
พี่เมย์จะแต่งเมื่อไหร่ถามหน่อย
ทำไมอ่ะ
หนูจะไปตั้งประตูเงินประตูทอง200ประตู เกณฑ์เด็กที่ร้านข้าวมันไก่ไปเลย
เมย์กับหนุ่มเนี่ยนะ
โอ้โห
นี่ฮะคือเขาเป็นพิธีมั่น และจะวิวากันเนี่ย19 ธันวา
จริงๆแล้วเนี่ยหนูถามว่า ในตามหลักของคนไทยแล้วเนี่ยจดทะเบียนสมรสเนี่ย เป็นคู่ผัวตัวเมียแล้วนะพี่
อ๋อเมื่อวานนี้จดทะเบียนแล้ว
จดทะเบียนด้วย
อ๋อพิธีอันนั้นฉลองเลี้ยงฉลองอีกทีนึง
เลี้ยงฉลองแต่งงานแต่อันนี้เนี่ยมีจดทะเบียนสมรสนะครับแล้วก็มีแขกเหรื่อมาในงานที่โอนเต็น
สินสอดเท่าไหร่บอกมาเลย
สินสอดเนี่ย หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้หมายความว่ามันมากมายไม่ใช่นะเราไปหาค่ามันไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่เพราะเขาไม่บอก คือเขาไม่บอก
คือมีต้องมีทองมีเพชรอ่ะ
มีทองโอ้โหเพชรนิลจินดาสารพัดเหมือนของปลอม
คือเยอะจนเหมือนของปลอม
เยอะจนเหมือนของปลอม
นี่ไปพูดอย่างนี้โก๊ะ
บ้าเหรอเขาตระกูลดังจะมาของปลอมได้ไง
แหวนมั่นกับกี่กะรัต
แต่ก็ต้องมีแหละวงปนๆกันไป หนิงไม่รู้หรอก
ไปฟังไหมไปฟังเสียงไหม
ไปฟังดีกว่า
คือจริงๆหนิงว่าคนเราแบบว่าจะแต่งงานกันหรือว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็ทุกอย่างมันมีอุปสรรคอยู่แล้ว แต่ว่าอยู่ที่เราสองคนแบบพร้อมที่จะฝ่าฟันมันไปไหมคำอวยพรวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าขอให้ ประคองคู่กันดีๆมีสติดีๆใจเย็นๆค่อยๆคิดค่อยๆทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มีลูกเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคืนนี้แล้วกันนะคะ หนิงจะคุยกันตลอดตั้งแต่ก่อนแต่งงานว่าขอเปลี่ยนเป็นความเข้าใจแล้วก็รู้จักที่จะให้อภัยกันเรื่อยๆอะค่ะอันนั้นจะดีกว่าคำสัญญาค่ะ
ก็บอกเขาอยู่ทุกวันว่ารักเขามากนะครับแล้วก็ ให้อภัยเรื่อยๆเหมือนกันเพราะเราก็ผิดบ่อย
แต่ว่าเรื่องบางเรื่องที่จินอยากจะให้หนิงทำหนิงก็ เดี๋ยวขอไว้วันที่19แล้วกันค่ะ
ก็ตอนแรกเขาบอกคืนนี้เห็นไหมเขาเลื่อนไป19แล้ว
บอกคืนนี้
ไหนบอกคืนนี้เดี๋ยวเลื่อนไป19แล้วกัน
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นยังไง
ก็ต้องบอกกันว่าเมื่อคืน ก็เขาเนี่ยนะบอกเลยว่าไม่มีร้องไห้นะคุณหนิงปณิตาในปกติเนี่ยเจ้าสาวเนี่ยเวลา ได้รับแหวนหรือว่าจะเป็นพิธีอะไรก็แล้วแต่ตื้นตันใจ ผู้หญิงหนึ่งคนทั้งชีวิตเนี่ยต้องการแค่ชุดแต่งงานเพียงครั้งเดียวในชีวิตถูกไหมฮะ
ปรากฏว่า
ไม่ร้องไห้สักหยดเดียวก็ไม่มีคุณหนิงปณิตาแต่เจ้าบ่าวเนี่ยพรากตั้งแต่ขันหมาก เจ้าบ่าวเนี่ยน้ำตาพรากแต่ขันหมากแต่คุณหนิงมาร้องตอนไหนรู้ป่ะ
ตอนไหน
มาร้องตอนคำอวยพรจากเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงนี่แหละ นี่มาร้องตอนนี้รดน้ำสัง
นี่ไง
แต่ปกตินะพี่ผู้หญิงนี่นะเวลาแต่งงานเนี่ยนะผู้หญิงเนี่ยอาภัพอย่าง
ทำไม
เสียทั้งข้างหน้าเสียทั้งหลัง
เอาใหม่
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย ดูพี่หนุ่ยหูตั้งเลย คือเสียทั้งหน้าข้างหลังหมายความว่า
นี่หูตั้งเนี่ยไม่ใช่คน
หูพึ่งเลยเสียทั้งหน้าข้างหลังหมายความว่าข้างหน้าเนี่ยเปลี่ยนจากนางสาวก็ต้องเป็นนาง
เอาแต่หนิงไม่เปลี่ยน
ก็นี่ไงหนูก็เลยจะบอกว่า ข้างหลังเปลี่ยนจากนามสกุลตัวเองก็เป็นนามสกุลผัวแต่คุณหนิงปณิตาเนี่ยนะ ไม่เปลี่ยนทั้งนางสาวและไม่เปลี่ยนทั้งนามสกุล
นี่นามสกุลสามีก็ได้ เรียกนามสกุลผัว ดูงานเขา
หนูคนอ่างทองพี่ หนูเกิดโพธิ์ทอง หนูไม่ได้เกิดสุขุมวิทเหมือนพี่นี่
แล้วรู้ได้เกิดสุขุมวิท
จะไปรู้เหรอ
บางกะปิ ไปดู X Japan
นี่เขามาเมืองไทยจำได้ไหมที่ผ่านมาเคยมาเปิดมาคอนเสิร์ตที่เมืองไทย
ใช่แล้วที่มามอบไอ้นี่ไงแล้วก็มีกลองอ่ะที่มีลายเซ็นอ่ะ
ถูกต้องแล้วก็มีชุดไทยด้วยที่นักร้องนำเนี่ยแต่งร้องบนเวทีนี่เขาก็เข้าไป ให้ทุกคนประมูลใน eBay นะครับเว็บ eBay นะครับตอนนี้เนี่ยนะฮะเชื่อไหมครับว่าไอ้กลองไอ้ ชุดเนี่ยชุดไทยเนี่ยราคา 60,000 กว่าแล้วเข้าไปได้ตลอดตอนนี้เข้าไปได้ตลอด
นี่เขาเอาเงินมาผ่านช่อง3ช่วยผู้ประสบภัย
ถูกต้อง
นี่ฮะ
ของเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับ X Japan นะครับลองเข้าไปดูใน eBay
นี่ชุดไทยตอนนี้ 3,050 ดอลลาร์ 100,000 กว่าละหนังกลองตอนนี้ 60,000 ละ
ใช่
โอ้โห นี่ไงฮะท่านผู้ชมฮะ นี่
นี่ไงที่
ก่อนหน้านี้ก็เอาสตางค์มาบริจาคกับเรานะคะ
นี่เห็นไหมฮะ เอาเราปิดท้ายด้วย จาพนมกันละกัน
ครับผมได้ครับผมก็จริงๆแล้วมี
คือเรื่องที่มันยังไม่อ่าน
นิสัยอ่ะ คือจริงๆแล้วมีข่าวมาว่า คุณจาพนมเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเกี่ยวกับเรื่องกองถ่ายภาพยนตร์ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง2
เอ็นขาฉีก
ใช่แต่จริงๆแล้ว คือข่าวที่ออกมาเยอะๆเนี่ยว่าเขาสาหัสมากนะ
เอ็นฉีกกระดูกแตกเดินไม่ได้
แต่จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยหายแล้วและกำลังจะพร้อมออกจากโรงพยาบาลมาถ่ายภาพยนตร์ต้มยำกุ้งภาค2ต่อ แฟนๆรายการนะครับที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศไทยไม่ต้องห่วงได้ดูกันแน่นอนนะครับต้มยำกุ้งภาค2
เอาละ
นะ
เอาละฮะลาไปตรงนี้นะครับ
ไปแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
เนี่ย